นักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนเครื่องดนตรีไทยนะครับ ที่ชื่อว่าอังกะลุงนะครับ ทีเนี้ยอังกะลุงนะครับ เป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งนะครับ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ใครรู้บ้างครับว่าอังกะลุงเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทอะไร ตีทำไมถึงตีครับเพราะอะไรครับมันทำให้เกิดเสียงด้วยการ คือการเขย่าทำให้วัตถุเนี่ยกระทบกันก็คือการตีแหละครับ ทีเนี้ยอังกะลุงก็จะมีทั้งหมด7เสียงก็คือเหมือนโน้ตดนตรีไทยของเรานะครับ มีทั้งหมด7เสียงนะครับ ทีเนี้ยแต่ละคนเนี่ยจะเขย่าเฉพาะเสียงของตัวเองนะครับ อังกะลุงนี่ฝึกเรื่องอะไรครับ ความสามัคคีนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เขย่าครับเสียงก็จะไม่ครบตามทำนองเพลง เดี๋ยวเรามาทบทวนการวิธีการเขย่าสัปดาห์ที่แล้วครูสอนไปแล้ว ทีนี้เรามาทบทวนนะครับว่าวิธีการจับวิธีการเขย่าทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอเริ่มแต่เสียงโดเลยนะครับ พร้อมเสียงโดพร้อม เดี๋ยวครูจะตีระนาด พร้อมด้วยนะครับ โดพร้อม1 2 3เสียงเร มี ลา ซอน ลา ที สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราวิชาดนตรีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับ เพลงนะครับ เป่าขลุ่ยเพลงที่มีบันไดเสียงเพนทาโทนิกคือ5เสียงนะครับนักเรียนใครรู้บ้างครับ5เสียงมีเสียงอะไรบ้างครับ เสียงอะไรครับ โน้ตมีทั้งหมด7เสียงนะครับ เสียงโดเรมีฟาซอลลาที ถ้า5เสียงเราจะตัดเสียงอะไรออกครับ ทีกับ ฟาเก่งมากทีนี้ วันนี้เรามาทบทวนเพลงเก่าเราก่อนนะครับ เพลงที่คุณครูสอนสัปดาห์ที่แล้วคือเพลงเต้ยโขงนะครับทุกคนเป่าเพลง เอาขลุ่ยขึ้นมาครับก่อนเราจะเป่าขลุ่ยนะครับ เรา ทบทวนไล่เสียงก่อนนะครับหนึ่งรอบตั้งแต่โดต่ำถึงโดสูงนะครับพร้อมจับเสียงครับจับขลุ่ยครับ ไป1 2 3